สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลูกสาวทุกๆคนนะครับ อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่แวะเวียนเข้ามาทักทายกันในช่องนี้นะครับ พลังรักพลังเงียบนะครับ กลับมาเว้าเรื่องทั่วๆไปคือเก่าครับมื้อนี้ นะคลิปนี้อัดหลังเลขออกครับอ่าหลายคนก็คือสิหมานนะครับ นะบางคนก็ถือทั้งบนทั้งล่าง นะครับถือทั้งบนทั้งล่างก็ว่ากันไปครับพี่น้องผู้ใดหมานก็แสดงความยินดีครับทุกๆคนครับ นะผมหมานบอนะครับก็ตามโพสต์ของผมเลยครับพี่น้อง นะครับ ได้อยู่นะครับได้อยู่ผมก็ได้อยู่ได้น้อยเดียวพี่น้อง นะครับ ได้น้อยเดียว ผมน่ะโพสต์เข้าไปครับสิ่งที่ผมได้มาก็ถือว่าโชคดียังคลิปที่แล้วนะครับผมเคยเว้าไว้นะครับ คลิปเมื่อวานนี้ นะครับผมเคยเว้าไว้ ในคลิป เมื่อวานนี้ก่อนที่ผมช่วงเดินทางนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าถ้าผมได้ไปหาลูกยามใด นะครับไปหาลูกปุ๊บ ผมจะมีโชคทันที นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะพี่น้อง นะครับ เปิดวงปิดวง นะครับวันเกิดอย่างต่างๆถ้าผมได้ไปหาลูกสาวนะครับ เมื่อไหร่แล้วผมกลับมาแล้วแล้วมันมีเลขออกเนี่ยหลังจากที่ผมกลับมาจากหาลูกสาวนะครับแล้วมันมีเลขออก นะครับ ผมจะเป็นแบบนี้ทุกรอบเลยครับพี่น้อง คือสิถือเลขพี่น้องถือเลข จะบอกว่าทุกงวดเลยว่าทุกงวดครับ ถ้าไปหาลูกสาวเป็นงานแบบนี้นะครับเป็นงานที่แบบ ตั้งใจไปหาจริงๆก็คือ เปิดวงปิดวงต่างๆเนี่ยนะครับ ผมถูกทุกครั้งพี่น้อง ทุกครั้งแต่ ผมเป็นคนซื้อบ่หลายพี่น้องครับ ได้หน่อยเดียว นะครับถือทุกครั้งแต่บางครั้งก็ซื้อหลายครับบางครั้งบางครั้งซื้อหลายหลายเต็มที่ผมก็ซื้อบ่เกินร้อยหนึ่งพี่น้อง บ่เกินร้อยหนึ่งครับ นะผมได้ซ้ำนั่นแหละครับได้ก็ มาไล่ลูกสาวไป นะครับรอบนี้ก็ได้ครับแต่รอบนี้ได้น้อยหน่อย แล้วแบบเน้นๆพร้อมนี่ครับรอบนี้ผมได้มาจากคำเว้าของลูกสาวครับ ตามโพสต์นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาโพสต์ขึ้นมานี่ฮะโพสต์นี่ ผมโพสต์ไว้นะครับผมโพสต์ไว้ก่อนที่เลขจะออกนะครับหลายคนก็ไปซื้อตามนะครับในคอมเมนต์เพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่าได้น้ำยูนะครับ นะทั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมนึกขึ้นได้นะครับที่ผมโพสต์อีกโพสต์หนึ่งก็คือโพสต์นี้ฮะ ไทยรถแห่ครับ ลูกสาวขึ้นรถแห่ของไทยรถแห่ครั้งแรกครับ ผมก็เลยคิดพ้อว่า อะไรที่ลูกสาวทำครั้งแรกแล้วถ้าไม่เกี่ยวแล้วมันมีตัวเลขเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันมักจะออกครับพี่น้อง อีหลีแล้วมันก็ออกอีหลีครับ ก็ตามนี้เลยครับนะออกอีหลีครับออกอีหลีหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วล่ะนะครับผมก็เลยโพสต์หาครับโพสต์หาว่าเลขทะเบียนของไทยรถแห่เนี่ยคืออีหยังนะครับปรากฏก็ออกอีหลีพี่น้องไปตรงกับเลขที่ลูกสาวเนี่ยเป็นคนเป็นคนเว้าเอง นะครับลูกสาวไม่ได้บอกเลขนะพี่น้องนะต้องเว้าจังซี่นะ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเนี่ย บ่ได้บอกเลขนะครับบ่ได้บอกเลขแต่สิ่งที่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้มาเนี่ยถูกถูกด้วยเนี่ยถูกเพราะอะไรนะครับ มันจะเป็นพวกประมาณว่าคำเว้าหลุดๆหรือคำเว้าเพี้ยนๆของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องคำเว้าเล่นๆของเพิ่น หรือเว้าอหย่างที่มันแบบผิดอะเว้าผิดเว้าเผลอเว้าอะครับ อ่าก็ไปจับจากตรงนั้นมา มาสื่อพี่น้อง หรือเป็นการกระทำของเพิ่นเนี่ยไปจับป้ายทะเบียนไปซี้ป้ายทะเบียนหรือไปขึ้นรถคันนั้นไปขึ้นรถคันนี้ ที่แบบเพิ่นบ่เคยขึ้น หรือเพิ่นบ่เคยไปเหยียบไปอยู่ไปนั่งจังซี้แล้วเพิ่นก็ไปนั่งแล้วมันก็มี ตัวลงตัวเลขมาจังซี้ครับพี่น้องแล้วก็เหมือนกับท้ายรถแห่ครับ ลูกสาวบ่เคยขึ้นแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนคาดหวังเนาะเมื่อวานนี้เนาะว่าลูกสาวจะขึ้นท้ายรถแห่ขึ้นไปร้องเพลงบนท้ายรถแห่เนาะเพิ่นก็ขึ้นอีหลีครับ เออแล้วมันก็มีอย่างครับรถมันก็ต้องมีป้ายทะเบียนครับแน่นอนล่ะคนบ่พลาดครับ คนไม่พลาดผมก็บ่พลาดด้วยกันครับ อ่าผมก็เลยต้องโพสต์ถามหาครับว่า เนี่ย ตามนี้ครับผมก็โพสต์ถามหาว่า ทะเบียนอีหยังนะครับแล้วก็หลายคนมาตอบในคอมเมนต์ผมอยู่นะครับ อ่าแต่ก่อนที่ผมจะถามหาทะเบียนรถเนี่ยผมโพสต์ไปก่อนแล้วครับก็คือโพสต์ที่ผมโพสต์ก่อนนั้นนี่นะโพสต์เนี่ยฮะ โพสต์ไปแล้วครับมันคือคำพูดของลูกสาวเอง นะครับแต่ลูกสาวไม่ได้มานั่งบอกเลยว่าเอ้ยเลขออกหกศูนย์ศูนย์หก เลขออกแปดหกหกแปดลูกสาวไม่ได้บอกแบบนี้ครับคือเมื่อวานนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ผมเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเข้าไปนั่งทำอะไรช่วยกับแม่หน่อยเมื่อวานนะครับนะมาไลฟ์เปิดฤดูกาลสาวน้อยนี่แหละสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี่แหละนะครับ นะผมได้มีโอกาสเข้าไปนั่งทำช่วย นะครับแล้วในระหว่างที่นั่ง อ่าเฮ็ดมาไลฟ์ซอยเนี่ยลูกสาวก็อยู่ลูกสาวก็นั่งเฮ็ดอยู่นำกันนั่นแหละพี่น้องนะครับแต่ผมบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายหยังครับรูปก็บ่ได้ถ่ายครับถ่ายรูปกับลูกสาวก็บ่ได้ถ่ายครับ นะถือว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะเห็นแหละนะครับเพราะว่าช่องสาวน้อยก็เป็นก็ถ่ายอยู่ ถ่ายคลิปแล้วก็ช่อง เจ โอ วัน เจ โอ ทู เต็มในห้องเลยพี่น้องก็ถ่ายตอนที่เฮ็ดมาไลฟ์นั่นแหละนะครับแต่ผมส่วนตัวผมเองผมบ่ได้ถ่ายนะครับนะเราตั้งใจไปนั่งช่วยเฉยๆไม่ได้เข้าไปจะถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรออกมานะครับ นะก็เลย บ่ได้มีคำเว้าอีหยังออกมาให้ฟังดอกครับถ้าเกิดใน เจ โอ วัน เจ โอ ทู มี มีคลิปก็ลองไปฟังเบิ่งครับหรือในช่องสาวน้อยที่แอดมินไม้เป็นคนถ่ายครับเมื่อวานเนี่ยในเพจเนาะลองไปฟังเบิ่งครับ เออนะ ก็คือ ลูกสาวเว้าประมาณว่า พี่แองจี้เพิ่นนับแบ่งเนาะพี่แองจี้เพิ่นนับแบ่ง นะเพิ่นนับแบ่ง นับแบ่งนับไปนับมาลูกสาวก็สิเว้าแบบ นับแบบกวนๆให้พี่แองจี้ได้ได้หลงนะให้พี่แองจี้หลงครับ ปรากฏว่าลูกสาวนับนับเลขอ่า แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าหกศูนย์นะเพิ่นนับจังซี่บ่แม่นแปดเก้าหกศูนย์เนี่ยแปดเก้าหกสิบเออเพิ่นนับจังซี่ครับเพิ่นนับเลขผิดก็เลยพากันหัวเมื่อวานเนี่ยเออ แปดเก้าอีหยังคือสิหกสิบลูกอิหยังประมาณนี้ครับผมผมก็เลยทวงเพิ่นไปนะแปดเก้าอีหยังสิหกสิบแปดเก้าต้องเก้าสิบตัว <laughs> ประมาณนี้นะนะครับผมก็เลยได้คำเนี่ยคำคำเนี่ยมาจำผมก็พิมพ์ไว้เลยครับผมพิมพ์ไว้ในแชทเลยว่าเออย่านลืมย่านลืมว่าลูกสาวเว้าคำคำนี้ไว้นะครับเว้าคำคำนี้ไปนะครับก็เลยได้เป็นที่มาของโพสต์นี่แหละครับนะเป็นคำเว้าของลูกสาวนะครับเวลาเพิ่นเว้าแบบเนี้ยนะครับมันมักจะมาครับตั้งแต่เพิ่นเข้าวงใหม่ๆพี่น้องถ้าผู้ใดจำได้ติดตามลูกสาวตั้งแต่แรกตั้งแต่ไอ้ตั้งแต่เพิ่นเว้าในเรื่องเว้าเกินจริงครับพี่น้องคำเว้าเกินจริงหรือเว้าผิดเกินจริงก็อย่างเช่นเหตุการณ์ที่พ่อใหญ่คำผานไปถามลูกสาวเนาะช่วงที่อยู่ข้างรถพยุทธตั้งแต่ก่อนๆที่เพิ่นเข้ามาใหม่ๆครับว่ารถอีหยังสักอย่างอะเรื่องรถหกสิบล้อครับรถหกสิบล้อก็ออกพี่น้องเออขี้โพพ่อโจสิบแปดสั้นก็ออกเห็นบ่อันไหนที่เพิ่นเว้าแบบเกินจริงหรือเพิ่นเว้าผิดแล้วมันไปเกี่ยวกับตัวเลขครับมันมักจะมาครับแล้วมันก็มาอีหลีพี่น้องนะครับตั้งแต่สามสิบหกล้านนะช่วงมื้อวันเกิดลูกสาวครับก็ออกนะครับนี่แหละครับคือลูกสาวบ่ได้เป็นคนบอกเลขครับนะ เอฟ ซี ทุกคนหรือพ่อพ่อแม่แม่ก็ต้องเข้าใจนะครับหลายๆคนเนี่ยมักไปถามเลขลูกสาวเลขออกหยังลูกสาวมื้องวดนี้ออกอีหยังโอ้อย่าไปถามเพิ่นเถอะพี่น้องนะครับเพิ่นบ่ได้เป็นคนบอกเลขนะครับที่ทุกคนได้โชคได้ลาภนำเพิ่นก็คือเบิ่งคลิปครับเบิ่งคลิปเพิ่นเบิ่งการปฏิบัติของเพิ่นแต่ละมื้อคำเว้าคำจาของเพิ่นแล้วก็ไปจำมาซื้อส่ำนั้นแหละพี่น้องนะครับเพิ่นบ่ได้เป็นคนมาบอกเลขมันก็แล้วแต่ดวงคนครับเพราะมื้อๆนึงบางทีลูกสาวเพิ่นก็เว้าหลายครั้งเด้ครับเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเว้าเลขอันนั้นเลขอันนี้นะครับหลายคนก็ไปจับมาซื้อไปจับมาซื้อไปจับคืออันนี้มันออกก็โชคดีไปไปฟังอีกคำนึงอันนี้มันบ่ออกอันนั้นก็แล้วแต่ดวงเห็นบ่ครับนะอย่างผมเนี่ยผมก็เชื่อว่าเออผมเว้าไว้ในคลิปคลิปก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยครับผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งลองไปฟังเบิ่งครับผมเว้าไว้ว่าผมอ่ะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันแปลกก็คือเวลาผมได้เดินทางไปหาลูกสาวเป็นงานใหญ่ๆเปิดวงปิดวงวันเกิดอีหยังประมาณพวกนี้ครับผมมักจะมีโชคหลังจากที่กลับมาหาที่กลับมาจากการหาลูกสาวนะครับ
ถ้าไปหาลูกสาวยามใดกลับมาแล้วถ้ามื้อเลขออกผมมักสิถูกเลขเดะพี่น้องครับผมก็บ่รู้คือกันว่าเป็นญ้อนหยังนะครับ
แล้วงวดนี้ก็มีอีหลีพี่น้องนะครับก็คือแต่มันถือบ่หลายครับเดี๋ยวก็สิมีมาลัยเดี๋ยวโอนไปให้ลูกสาวอีกทีนึงนะครับแน่ มันก็ต้องมีล่ะนะครับรางวัลคนเก่งเนาะเออเขาบ่ได้ไปถามเลขขอเลขอีหยังลูกสาวดอกแต่ว่ามันเป็นคำที่แบบเขาได้ยินแล้วเขาแบบสะกิดใจเขาเขาก็ต้องเก็บไว้ เก็บไว้ก็เลยเอามาโพสต์บอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนใน Facebook นั่นแหละครับ นะใน Facebook ก็ลอง นั่นแหละ หลายๆคนที่ติดตามก็น่าจะได้อยู่เนาะนะครับผู้ใดได้คอมเมนต์มาครับหลายๆคนก็น่าจะไปได้ครับ อ่าไปได้กับโพสต์ของ ของ พ่อกันไซเนาะเมื่อเช้าเพิ่นโพสต์ไว้เจ็ดศูนย์เก้ากับ สี่เก้าบ่หรือเก้าสี่นะครับผมก็เห็นครับแต่ผมบ่ได้ซื้อพี่น้อง บ่มีเงินพี่น้องนะครับ <laughs> มันซื้อหลายแล้วนะครับซื้อหลายแล้วนะครับผมเป็นคนที่บ่ได้ซื้ออีหยังหลายครับซื้อพอได้รุ่นในนั้นน้ำเพิ่นนะครับ นะซื้อพอได้รุ่นผมก็เกือบถือได้พี่น้องเกือบถือลอตเตอรี่ใบหนึ่งเลขหน้าสามตัวครับของผมมันสองศูนย์สอง นะครับที่มันออกก็คือสองสองศูนย์ครับโอ้โหเสียดายครับ นะผู้ใดถึงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันครับอ่าบอกกันใต้คอมเมนต์ครับใครโชคดีบ้างวันนี้นะครับลอตเตอรี่ได้จักใบนะครับบอสโจก็น่าจะถือแม่นบ่ครับเมื่อนี้นะครับเห็นลงคลิปมาอยู่ครับเหมือนจะเป็นป้ายอิหยัง ป้ายรถ คันใหม่เพิ่นบ่ นะครับถ้าจำบ่ผิดนะน่าจะเป็นป้ายรถคันใหม่เพิ่น นะครับอหย่างเก้าสี่สี่ห้าบ่หรือสี่เก้าสี่ห้าบ่หรืออิหยัง แม่นบ่นะครับผมก็จำบ่ได้นะครับถ้าจำได้คร่าวๆ เหมือนจะเป็นเลขเพิ่นเลยนะครับเหมือนจะเป็นเลขรถเพิ่นบ่คันใดก็คันหนึ่งแหละพี่น้อง นะครับ บ่แน่ใจว่าเป็นรถพระหรือรถอันใดนะครับ แต่จำคุ้นๆว่าเป็นรถแอลพาร์ด นะครับ คุ้นๆคุ้นๆนะครับ เออ ก็เชื่อว่าหลายคนก็คือสิโชคดีครับลูกสาวมาไลแตกอีกแล้วมื้อนี้ผมว่าถ้าเกิดลูกสาวไลฟ์สดมื้อนี้นะนะครับถ้าไลฟ์สดมื้อนี้มาไล เปิดวงน่าจะพุ่งกระฉูดอีกแล้วครับมื้อนี้ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเรื่องมาเว้าให้ฟังเพียงเท่านี้ครับก็คือมันเป็นสิ่งที่ จะบอกว่าเหลือเชื่อบ่มันก็บ่ขนาดนั้นหรอกพี่น้อง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมแล้วกันนะครับ ยามผมไปหาลูกสาวผมมักจะโชคดีทุกครั้งแต่มันจะโชคหน่อยโชคหลายนั่นก็อีกเรื่องนึง มันจะมี มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาครับ เวลาไปเจอลูกสาวเราไปรับพลังบวกจากลูกสาวแล้วมันจะมีเรื่องดีๆตามเข้ามานะบ่เรื่องใดก็เรื่องนึงนะครับบ่บ่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเลขนะบ่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเลขมันจะมีเรื่องใดเรื่องนึงเข้ามา เพราะว่าเรามีความสบายใจเวลาไปหาลูกสาวแล้วนะครับกลับมาเราก็มีพลังบวกนะครับ อ่าเรามีความสุขกลับมา เราก็มีแฮงเฮ็ดงานหรือมาเจอเรื่องดีๆ หลังจากที่กลับมา จากหาลูกสาวจังซี่ครับพี่น้อง นะครับอันนี้ส่วนตัวผมเชื่อแบบนั้นเนาะนะครับผมบ่ได้เชื่อเรื่องอิหยังมัน งมงายถึงขั้นแบบโอ้ลูกสาวไปบอกเลข <laughs> ลูกสาวเป็นโอ้ยเป็นเจ้ามงเจ้าแม่บ่ปานนั้นเด้พี่น้องนะครับอุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนบอกเลขครับอุ๋งอิ๋งคือนักร้องนะครับ นะอุ๋งอิ๋งคือนักร้อง นะครับเพียงแค่เฮาเชื่อและศรัทธาใน ในตัวลูกสาวเพิ่นเพิ่นเก่งครับเพิ่นเก่ง นะครับชื่นชอบ นะครับ อีหยังที่เพิ่นเว้าออกมาเฮาก็แค่จับมา เพื่อเพื่อเพิ่นนำโชคเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็น เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคำเว้าเพิ่นอาจสิ นำโชคเขาได้ ประมาณนี้พี่น้องนะครับก็เชื่อเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละนะครับบ่มีหยังครับ นะบ่ได้ตั้งใจสิไปขอเลขเลขออกอีหยังลูกนะ <laughs> อย่าไปถามเลยพี่น้องนะครับอย่าไปถามเรื่องเรื่องเลขหน้าเวทีนำเพิ่นเถาะ นะครับ นะเพิ่นยังว่าแหละเพิ่นบ่ได้ใบ้หวยเพิ่นเป็นนักร้องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสิมีอีหยังมามาเว้าให้ฟังอีกนะครับ ก็ต้องกดติดตามเบิ่งนะครับกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ